แท็ค ภรัณยูติดแฮชแท็กแฮชแท็กใครหอนเป็นเพื่อนผมบ้าง ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์แซบกลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกโซเชียลแทบจะในทันทีสำหรับรายการโหนกระแส ประจำวันที่ 4 มีนาคม 2565 ซึ่งมีคุณแม่ของนางเอกสาวชื่อดังแตงโมนิดา พัชรวีรพงษ์เข้าร่วมเป็นแขกรับเชิญ ซึ่งหลังจากที่รายการจบ กระแสความเห็นจากชาวเน็ตก็ร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้ง จนทำให้แฮชแท็กแฮชแท็กมีแม่เมื่อพร้อมทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งภายในเวลาอันรวดเร็ว เช่นเดียวกันกับกลุ่มศิลปินดารานักร้องนักแสดง คนบันเทิงที่ออกมาพูดถึงกรณีนี้กันอย่างพร้อมเพรียง โดยเฉพาะแท็ค ภรัณยูโรจนวุฒิธรรมนักแสดงหนุ่มวัย 37 ปี ที่ได้โพสต์ข้อความและติดแฮชแท็กผ่านอินสตาแกรม @tag_ภรัณยู ว่าจบแยกย้ายหอนกันไป จบแยกย้ายทุกคนจบนะ ไม่ต้องตามสืบอะไรละ มันจบละ พอพอแฮชแท็กสงสารแอนนาสงสารฮิปโปแฮชแท็กกูพอละแฮชแท็กจบละแฮชแท็กไปดูสงครามกันดีกว่าแฮชแท็กพี่ๆนักข่าวแยกย้ายครับมันจบละแฮชแท็กใครหอนเป็นเพื่อนผมบ้าง ซึ่งก็มีชาวเน็ตที่ติดตามข่าวเข้ามาร่วมคอมเมนต์แสดงความเห็น และแชร์ความรู้สึกกันอย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณภาพแท็ก_ภรัณยูภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ